<laughs> ไว้ให้ย่าซื้อมาอีกเนาะ วันนี้ย่ามาแล้ว ค่อยๆเคี้ยวลูกค่อยๆเคี้ยว ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันติดคอรู้ปะ อืม อืม อ่ะกินน้ำหน่อยอ่ะ กินน้ำหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เก่งมาก <laughs> น้อยหมดละอ่ะ <laughs> ใส่ปากเลยเหรอ ทำไมกินดูเหมือนอร่อยมากๆเลยอะลูก อร่อยเลยเหรอลูก โอ้โห สุดยอดไปเลยใช่ไหมลูก <laughs> ชอบจริงๆเลยนะว่าเฟิลนี่นะนะ เสียดายบ้านเราไม่ค่อยมีขายเนาะ